ครับ สวัสดีครับ วันนี้เบิร์ดจะพามาชมต้น หน้าวัวใบครับ ต้นนี้ชื่อว่าต้นบัลลังก์เจ้าสัวด่างเหลืองนะครับ ต้นนี้ก็เป็นไม้ที่ผม สะสมแล้วก็เก็บมาค่อนข้างนาน แต่การทำจำนวนนี้ค่อนข้างยากนะครับ เนื่องจาก เขา โตค่อนข้างช้าครับ ส่วนตัวแล้วผมอาจจะ เลี้ยงเขาไม่ได้ดีพอด้วยนะครับ ต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้ถนัดในด้านนี้เท่าไหร่ ก็เลยเห็นการพัฒนาการของน้องค่อนข้างช้า อันนี้ก็เป็น หน่อที่แยกออกมา อันนี้เราก็เริ่มจากหนึ่งหน่อเนาะ หนึ่ง ก็คือเดิมผมมีแค่ต้นเดียว อันนี้ก็เป็นต้นลูกที่เคยแยกมาก่อนหน้านี้ ส่วนหน่อนี้ก็ มีตาข้างออกมา เดี๋ยวเราจะมาดูพัฒนาการ แล้วก็วันนี้ผมก็จะมาทำการเปลี่ยนกระถางเอาเป็นสูตรของกลุ่มของเสน่ห์จันทร์ แล้วก็ เราจะมาใช้กระถางทึบนะครับ เพราะเท่าที่สังเกตแล้ว คือผมใช้กระถางที่เป็นแบบตะกร้าเนี่ยครับ มองดูแล้วน้อง เอารากเนี่ยลงดินไปค่อนข้างเยอะเนาะ แล้วก็ความสมบูรณ์ค่อนข้างน้อย ในกลุ่มของต้นหน้าวัวใบนะครับ ก็เป็นไม้ที่เลี้ยงง่าย โดยส่วนใหญ่แล้วจะเลี้ยงง่ายนะครับ แล้วก็ จะเป็นไม้ที่เพาะขยายพันธุ์ไม่ได้ยุ่งยากมาก แต่พิเศษตรงที่ต้นนี้ จะมีลักษณะของด่างเหลืองนะครับ ก็เลย ความเข้าใจส่วนตัวก็คือ เหมือนการสังเคราะห์แสงก็ จะน้อย ครับ ดินที่เราใช้วันนี้ก็เป็นดินผสม แล้วก็มีผสมเพอร์ไลท์มีหินภูเขาไฟ ก็เป็นสูตรของที่เราใช้เกี่ยวกับ เสน่ห์จันทร์บุษราคัมอยู่แล้วนะครับ เราก็ มาปรับใช้เพื่อ เท่าที่สังเกตก็คือ เครื่องปลูกของผมเดิมเนี่ยที่อยู่ในกระถางตอนนี้นะครับ ก็คือเขาเก็บความชื้นได้ไม่ค่อยดีนะครับ เราก็จะเปลี่ยนเป็นที่แบบว่า ให้มี แร่ธาตุสารอินทรีย์มากขึ้นนิดหนึ่ง แล้วก็เพิ่มขนาดไซส์เนาะ อย่าง ต้นหน้าหน้าวัวใบนะครับ ของต้น บัลลังก์เจ้าสัวนะครับ ก็เป็นต้นโปรดเนาะ อย่างต้องบอกตรงว่าต้นนี้คือโปรดมาก แล้วก็ด้วยความบังเอิญเนี่ย ได้เก็บมาเกิน เกินห้าปีนะครับ ได้เก็บเข้ามานะครับ แต่การขยายจำนวนนี่ผมอาจจะไม่ใช่เซียนในด้านนี้เท่าไหร่ครับ ก็เลย ทำจำนวนได้ช้า หรือว่าเราไม่ค่อยรักเขา เขาก็เลยไม่ค่อยให้จำนวนเนาะ แต่ก็ยังถือว่า ระบบรากก็ยังมาดีนะ ก็ถือว่ายัง ยังรู้สึกอุ่นใจว่าน้องมีการเจริญเติบโตอยู่ เดิมตอนแรกก็คิดว่าน้องเป็นไม้น่าจะโตคล้ายๆกับต้นหน้าวัวใบตัวอื่นๆนะครับ แต่เท่าที่สังเกตแล้วก็ถือว่าโตช้านะครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็ทำการขยายกระถางแล้วก็ เพิ่มแร่ธาตุเพิ่มปุ๋ยไปนะครับ ก็ มาดูกัน ว่าอนาคตจะสวยงาม ฟอร์มเต็มฟอร์มได้มากกว่านี้เท่าไหร่ แล้วก็ ผมก็จะค่อยๆทำจำนวนไปเรื่อยๆนะครับ ต้นนี้ โตช้าจริงแล้วก็ พี่ๆก็ถามหากันเข้ามามากนะครับ บัลลังก์เจ้าสัวด่างเหลืองเนี่ย เขาสวยใน texture ของใบเนี่ยก็คือ ใบเขาจะเป็นลอนริ้ว แล้วก็โครงกระดูกชัด ด่างเหลืองชัด หนอน หอยชอบมาก <laughs> ต้อง ก็ต้องบอกกันตรงๆว่าหอยเนี่ยชอบมาก เพราะว่า จะมีรอยแผลของหอยเยอะมาก แต่คราวนี้ก็เพิ่มความชื้นให้กับเขาเนาะ ก็จะทำให้เขาได้ ได้ความสวย สมบูรณ์มากขึ้นแหละ วันนี้ต้องขอ ขอโทษเรื่องของการถือกล้องนะ พอดีผมอยาก โฟกแล้วก็อยู่คนเดียวแล้วผมอยากโฟกัสที่ต้นค่อนข้างมาก ไม่ได้อยากตั้งแพนกล้องค่อนข้างสูงเนาะ ก็เลยอาจจะกล้องส่ายไปนิดนึง นี่อย่างต้นนี้รากทะลุก็ลุตะกร้าเนี่ย เสียดายมากเลย แต่เดี๋ยวผมลองตั้งกล้องก่อน เนี่ยครับ ก็ ต่อไปก็เป็นต้นที่อยู่ในตะกร้านะครับ ต้นนี้ปลูกนานนะ ไม่ได้น้อยๆนะ ใช้กระถางไซส์ประมาณสัก สิบเจ็ด นิ้ว ยี่สิบ นิ้วเนี่ยครับ ที่มีอยู่ในบ้าน เพราะว่าเดิมเขาก็อยู่ในตะกร้าเขียวก็ค่อนข้างประมาณสัก ยี่สิบห้า นิ้วเนาะ โอเคครับ เราก็ โดยส่วนตัวผมก็ยัง แม้ดูรากนะ ยังต้องการหาอะไรรองก้น ตะกร้าด้วยนะ ไอ้ก้นของกระถางด้วยนะครับ เอาเรื่องครับ เอาเรื่องต้นใหญ่อยู่ บวกกับความประมาทอยากให้น้องโตเร็วๆ <laughs> ใครมีสูตรแนะนำเลี้ยงแล้วโตเร็วโตดี ลองแนะนำมาได้นะครับ ต้นบัลลังก์เจ้าสัวด่างเหลืองนะ ถ้าตัวอื่นๆผมก็อาจจะยังพอสู้ไหวอยู่ เนี่ยครับ รากก็โอเคอยู่นะ ไม่แน่ใจว่า ผมใส่ปุ๋ยน้อยไปไหมหรืออะไรไปไหม ต้นนี้เป็นก็เป็น เป็นหน่อน่าจะหน่อแรกๆที่แยกออกมา ทำจำนวนได้แค่ สามกระถางเอง เดิมตอนแรกก็เหมือนจะเรียกว่า หอยก็ชอบกินนะครับต้นเนี้ย ถ้าเราไม่ได้สนใจแป๊บเดียวเนี่ยหอยจะมารุมกินค่อนข้างมากเลย ก็ใช้ ดินผสมที่เราผสม ในครั้งแรกครับ ก็ ก็ใส่ เข้าไปได้เลยครับ ตะกร้าจะเหมาะสำหรับบางสวนหรือบางท่านนะครับ ที่รดน้ำ ถึงส่วนตัวแล้วผมอาจจะรดน้ำไม่ค่อยถึงนะครับ ก็คือ ผมใช้สปริงเกอร์ก็อาจจะโดนไม่มาก ส่วนบางครั้งก็อาจจะปิดบางโซนเพราะว่า เพราะว่าอาจจะมีเรื่องของไม้ที่ชอบน้ำไม่ชอบน้ำก็เลยอาจจะทำให้น้องได้น้ำน้อย ครั้งนี้ก็เลยเปลี่ยนเป็นเครื่องปลูกที่มีอินทรีย์วัตถุ แล้วก็มี มีของเรื่องแร่ธาตุหลายๆอย่างลงไป ความชื้นก็จะได้ดีมากขึ้น แต่ถ้าเลี้ยงมาได้ถึงขนาดนี้แล้วก็ น้องก็ถือว่าไม่ได้เลี้ยงยากอะไร และก็ไม่น่าจะจากเราไปนะ โอเคนะก็ตบๆหน่อย ผมว่าโอเคแล้วครับ เริ่มสวยแล้ว เพราะว่ากากมะพร้าวสับที่จับดูแล้วเนี่ยขนาดฝนตกก็ยังเก็บความชื้นได้ไม่ดี โอเค เรามาดูใกล้ๆกันครับ เนี่ยครับ ก็อันนี้ต้นใหญ่หน่อย พี่ๆหลายๆท่านก็ ก็ขายกัน ราคาค่อนข้างสูงเนาะ แต่โดยส่วนตัวแล้วอยากทำจำนวนเยอะๆ แล้วก็ชอบเป็นการส่วนตัวเนาะ ถึงซื้อเก็บมาก่อน ห้าหก ปีที่แล้วอะ อาจจะถึง แปด ปีแล้ว อันนี้ก็มีช่อดอก แต่เดี๋ยวเราก็จะบำ- บำรุงดูแลเขาให้ดีขึ้นกว่านี้นะ จะมีใบแหว่งครับ ครับ เบิร์ดก็ขอขอบคุณที่รับชมและก็ติดตามนะครับ ครับ สวัสดีครับ